สวัสดีครับ ลงมาจากอีสานก็ ไปเอาเวฟที่แฟนใช้อยู่มา อ่า มาซ่อมบำรุงนะครับให้เพราะว่าเราหายไปสี่ไม่ใช่สี่ผมว่าหกเดือนได้มั้งอย่างน้อยนะครับก็กลับมาก็แหลงแฉงทางบ้านผมทางใต้ก็เรียกแหลงแฉง แหลงแฉงคือตะกร้าห้อยหลงแหลงเลยนะครับแล้วก็ ยางบวมนะครับยางหน้าบวม ยางหน้าบวมพักเท้ายางพักเท้าคนขับหายไปนะครับ ไฟ ท้ายขาด ซึ่งก่อนไปก็เตือนนะครับเตือนไปแล้วว่าระบบไฟท้ายเพราะแฟนผมขับไปทำงานตอนกลางคืน นะครับออกจากบ้านกลางคืนบอกดูไฟท้ายนะดูไฟท้ายนะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรไปแล้วนะก็กลับมาผมก็มาเปลี่ยนตะกร้าใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟท้ายใหม่ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทั้งชุดนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสวิตช์ควบคุมไฟสูงต่ำนะครับเพราะเวฟคันนี้ ผมซื้อมาได้สี่ปีนะครับก็สวิตช์ควบคุมไฟสูงต่ำมีปัญหาตั้งแต่ปีแรกเลย มีปัญหาตั้งแต่ปีแรกนี่ที่ผมเจอนะ นี่คือปัญหาของของเวฟที่ผมเจอมา ส่วน เรื่องอื่นเครื่องยนต์หรือว่าชุดไดสตาร์ทอะไรไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าชุดสีอาจจะมีเสียงดังกอกแกกบ้างเพราะว่ามันมีการล้มการชนการเกิดอุบัติเหตุมาก็อาจจะมีหลวมบ้างนะครับ ไฟท้ายไฟท้ายนี่ขาดบ่อยไฟท้ายนี่หลอดที่สามที่ผมเปลี่ยนให้นะครับหลอดที่สาม ผมว่าค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่ก็แล้วแต่ของใครของมันนะครับแล้วแต่พฤติกรรมการใช้รถนะครับเวฟรุ่นนี้ก็เครื่องยนต์ถ้าเราดูแลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอตาม step มันก็ ของผมก็เครื่องไม่ดังนะเครื่องก็ปกติดีนะครับเครื่องไม่ดังส่วนเรื่องอัตราเร่งอะไรนั้นผมไม่พูดถึงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้รถแบบปรูดปลาดนะครับ ก็ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยตลอดอายุงานสี่ปีก็คือ กรองอากาศไส้กรองอากาศนี่ยังไม่เปลี่ยนรอบหน้าผมต้องถอดกรองอากาศและเปลี่ยนแล้วนะครับที่อยากจะบอกเรื่องหนึ่งก็คือเวฟรุ่นนี้หน้ายางหน้าเป็น เจ็ดสิบ เก้าสิบ นะครับยางหลังเป็น แปดสิบ เก้าสิบ ฉะนั้นเวลาจอดเนี่ยรถมันจะเอียงเยอะนะครับเวลาเราใช้ขาตั้งเดี่ยวนะครับรถมันเอียงเยอะแล้วก็ผมจะเจอประจำเลยโดนประจำก็คือพอขึ้นปุ๊บเราสตาร์ทได้ก็ออกไปเลยโดยที่ลืมเอาขาค้ำขึ้นนะครับจะเป็นปัญหานะอย่าลืมนะอันนี้เล่าให้ฟังถ้ายางไซส์นี้นะครับแต่ถ้ายางเล็กลงกว่านี้เนี่ย พอเราขึ้นคล่อมเนี่ยเราจะรู้ว่าขาขาค้ำมันยังมันยังไม่ได้ขึ้นอยู่เพราะว่าความรู้สึกมันจะบอกหรือว่าขาค้ำมันจะไปแตะพื้นอยู่นะครับอันนี้อันนี้ยางมันผมว่ายางมันใหญ่นะครับมันก็เลยมันก็เลยทำให้ขาค้ำมันลอยนะก็ก็นี่ก็ส่วนหนึ่งที่น่ากลัวนะครับตอนนี้ก็ทำให้หมดละแก้ไขหมดเหลือจะให้เขาเอาไปต่อทะเบียนนะครับทะเบียนขาดพอดีให้เขาไปต่อทะเบียนก็เดี๋ยวจะ ต้องไปเปลี่ยนเอา เค เอส อาร์ กลับมา renovate ให้เอามาซ่อมบำรุงให้อีกทีหนึ่งเพราะคันนั้นก็หลายเดือนแล้วที่ผมไม่ได้ดูให้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมากสำหรับเวฟนะครับระบบเบรกอะไรก็ยังปกติเครื่องยนต์เครื่องยนต์ยังใช้ได้ปกติแต่ว่าให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับดูแลรักษาเรื่องน้ำมันเครื่องให้ดีนะครับแล้วก็อย่าปล่อยให้ผ้าเบรกหน้า หมด ไปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะส่งผลกับตัวปั๊มเบรกบนนะครับมันจะส่งผลกับปั๊มเบรกบนปั๊มเบรกบนจะเสียด้วยนะครับให้เรา คือสักระยะหนึ่งก็เปลี่ยนแล้วถ้ายังไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนตอนไหนก็คือ ถ้ากำเบรกแล้วมันแข็งอ่ะนะเบรกหน้าแข็งๆเนี่ยคือผ้าเบรกมันเริ่มจะหมดละก็ให้เปลี่ยนซะดีกว่าครับเสียราคาไม่กี่ตังค์ครับผ้าเบรกนะถ้ามีพ่อบ้านเปลี่ยนให้ได้ก็โอเคนะครับหรือไม่ก็เข้าร้านก็ไม่กี่ตังค์นะครับส่วนเรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยอ่าอย่าคิดว่าน้ำมันเครื่องไม่ขาดแล้วไม่มีปัญหานะครับน้ำมันเครื่องคือโอเคน้ำมันเครื่องในรถเรามีแต่ว่าค่าความหนืดมันหมดไปแล้วเพราะเราใช้งานมันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เราเสียงดังนะครับแล้วก็มีปัญหาอื่นๆตามมานะครับนี่สำหรับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับก็สี่ปีที่ผมใช้อยู่ก็มีปัญหานี่แหละครับ ที่เล่าให้ฟังใครเจอยังไงแบบไหนก็ช่วยแนะนำหรือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับจะได้เป็นแนวทางกันเดี๋ยวเย็นนี้จะขับไปให้ลูกสาวที่ตะกั่วป่าแล้วก็ผมจะขับ เค เอส อาร์ กลับมามาเปลี่ยนผ้าเบรกมาดูว่ามีอะไรต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนให้ยังไงนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม